น้องอุ๋งอิ๋งไปศาลแม่ฮันนี่เสียงอีสานมาได้ของดีมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี แปด กันยา น้องอุ๋งอิ๋งมั่นใจมากมาแน่ ใครอยากได้กับน้องทักเข้ามาขอกับน้องได้เลย น้องอุ๋งอิ๋งไปศาลแม่ฮันนี่เสียงอีสานมาได้ของดีมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี แปด กันยา น้องอุ๋งอิ๋งมั่นใจมากมาแน่ ใครอยากได้กับน้องทัก
บอสโจออกมาเตือนครับ เตือนสำหรับ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนนะครับอ่าจากคลิปที่เห็นนะครับ มีคนนำรูปลักษณ์หน้าตาอีหลาไปดัดแปลงด้วยการเฮ็ด เอ ไอ นะครับ เชิญชวนสุคนนะไปศาลแม่ฮันนี่เนาะนะครับกับ เอฟ ซี สุคนเฮาก็สิฮู้นะครับ ว่าอีหลานี่มีความผูกพันกับศาลแม่ฮันนี่เนาะก็บ่แม่นเรื่องหยังหรอกครับก็จะเป็นเรื่องเลขกันละ เสียงดงเสียงดวงหยังเนี่ยนะครับบอสโจเราก็ออกมาโพสต์เตือนนะครับว่า คลิปคลิปนี้นะครับ จากเพจเพจนี้นะครับ หรือคลิปในลักษณะแบบนี้นี่อย่าไปหลงเชื่อนะครับ เอฟ ซี อย่าไปหลงเชื่อมันเป็นซุ่มมิจฉาชีพนะมิจฉาชีพนะครับ เขาไปจัดการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแล้วมาโพสต์เชิญชวนนะครับ เชิญชวน เอฟ ซี นะครับ ที่บ่ฮู้บ่ฮู้ทันเหล่ห์เหลี่ยมกลโกงของซุ่มมิจฉาชีพนะครับ ไปนะครับ อาจสิมีเขาไปเล่นการพนัน หรือว่าหลงเชื่อไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่ศาลแม่ฮันนี่นะครับนี่แล้วก็ก็สิมีคนสิได้รับผลประโยชน์จากการขายนั่นขายนี่อยู่ศาลหรือว่าอาจจะเป็นซุ่มที่แบบ อาจจะมีโฆษณาแอบแฝงเรื่องเว็บไซต์การพนันออนไลน์เนาะนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ผู้ใดที่เห็นคลิปในลักษณะที่แบบเชิญชวนนะครับ ไปในสิ่งที่บ่ดีนะครับบ่แม่นอีหลานะครับ เพราะซุมื้อนี้ เอ ไอ มันเฮ็ดได้แล้วครับเฮ็ดได้เป๊ะทั้งรูปลักษณ์หน้าตาเสียงนี่ห่วยคันบ่แม่น เอฟ ซี แบบฮักแพงอีหลาติดตามอีหลามาอีหลีนี่สิบ่ฮู้นะครับ ว่าอีหลานี่บ่มีทางนะครับ อีหลานี่สิบ่มีทางให้ให้เลขที่แบบแบบซี่นะครับเชิญชวนให้ซื้อเลขแบบนี้บ่มีนะครับบ่มีเลยอีหลามีแต่เว้านัวหัวม่วนเล่นไปตลอดนะครับบ่ได้เคยมีความคิดที่แบบสิชวน เอฟ ซี มาเล่นการพนันแบบนี้นะครับบ่มีนะครับ ส่วนหลายก็สิมีคนมาหลอกถามนางนะครับนางก็หลุดอ่าเว้านั่นเว้านี่นะครับ โดยเฉพาะพวกการใช้พวกฮักอีหลานี่ก็มักขนาดนะครับนะมักหลอกหลอกถามอีหลาเพื่อให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่มีบุญว่าบุญญาวาสนาเนาะ มีโชคมีหมานกับอีหลาแต่ในความเป็นจริงแล้วอีหลาบ่เคยนะครับสิบอกให้ซื้อเลขนั้นซื้อเลขนี้นะครับ มีสิเป็น อันอากัปกิริยาเว้านัวหัวม่วนกับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับสำหรับอีหลา นะครับ นั่น ทุกคนนะครับ เขามาเห็นคลิปแบบนี้นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันระบาดเด้ แล้วก็คันผู้ใดที่เล่นแพลตฟอร์ม สีฟ้าเนาะ นะครับ เป็นไผเห็นนี่ ก็สิ ต้องเข้าใจผิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าอีหลานี่ เอฟ ซี ทุกคน ก็สิรู้ว่า สิ มักให้เลขให้โชคเนาะก็สิเข้าใจว่าอีหลาเชิญชวนนะครับนั่นบ่แม่นนะครับเป็น เอ ไอ นะครับ บ่แม่นว่าแต่อีหลาเด้ครับอ่าศิลปินหลายคนก็ถือคือกันเด้เฮ็ดในลักษณะนี้บ่ว่าสิเป็นศิลปินดังๆ ดารานักแสดงนักร้องทุกคนนะครับ คันเห็นนะครับ ซุมเหล่านี้นะครับ F เอ่อดาราศิลปินซุมเหล่านี้อั่น ชักชวนไปเล่นการพนันนะครับบ่แม่นนะครับบ่แม่นเด็ดขาดนะครับเป็น เอ ไอ หลอกทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า ก็ต้องรู้นะครับว่ากฎหมายมันแรงนะครับลอง ลองเฮ็ดอีหลีนี่นะครับ ลองเฮ็ดอีหลีนี่ถูกตำรวจจับแน่นอนนะครับนำสืบแน่นอนนะครับเราก็ยังเห็นข่าวหลายหลายเทื่ออยู่แม่นว่าว่าดารงดาราหรือว่าซุมใดที่มัน มาชักชวนเล่นการพนันไปซี้นะครับส่วนหลายสิถูกตำรวจมารวบ สืบจับนะ เห็นบ่ครับ ดังนั้นนะ เรา ในฐานะเป็น เอฟ ซี ล่ะนะครับ คันเห็นคลิปลักษณะแบบนี้นะครับ กด report ไปโลดครับ เข้าไปกด report โลด นะครับ หรือว่าเลื่อนผ่านไปเลยบ่ต้องไปสนใจนะครับ บล็อกไปเลยก็ดีครับ เพราะว่าซุมนี้นอกจากเขาสิได้ยอด การรับชมมาเป็นรายได้ของเขาแล้วนะครับ มันก็สิไปรวมหนึ่งคนที่บ่รู้อีหลีนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ๆบ่รู้จักอีหลาอีหลีนะครับ เขามาบ่ได้ เขามาแบบ ชื่นชมผลงานอีหลา เขามาติดตามเพราะว่าสิมาจอบเอาแต่เลขกับอีหลานะสิหลงเชื่อนะครับสิหลงเชื่อ ซุมบ่แม่น เอฟ ซี ที่แบบ เขามาแบบเอ็นดูอีหลีนะครับเพิ่งเข้ามาไปสิมักสิเข้าใจผิดนะ ดังนั้นแล้ว ก็ช่วยกันนะครับ เห็นแล้วกด report นะ กด report เลยนะครับสำคัญเลยนะครับ อย่าให้มัน มี ตัวตนในโลกโซเชียลครับ เพราะว่ามันสิถูก หลอกไปอีกหลายคนนะครับคัน คันปล่อยไว้นะครับดังนั้นน่ะ แนะนำนะครับว่าบ่กด report ก็ บล็อกไปเลยนะครับ บ่ต้องกดไลค์กดแชร์กดหยังบ่ต้องเฮ็ดหยังครับ นะครับบ่ต้องเฮ็ดหยัง นะครับบ่กด report ก็ แค่เลื่อนผ่านอ่า เดี๋ยวมันก็ หายไปจากหน้าฟีดเราเองนะครับ เตือนไว้นะครับสำหรับ เอฟ ซี เขามาใหม่นะครับที่บ่ทันรู้จักหยังนะครับ เป็น สิ่งที่โอ้ยนะครับเป็นตาย้านอีหลีนะระบบ เอ ไอ นะครับนอกจากนี้แล้วก็ อยากจะฝากเตือนนะครับว่า เอฟ ซี ที่ บ่ทันได้เข้าใจเรื่องโลก สมัยโลกสมัยใหม่นะครับโลกโซเชียลสมัยใหม่ นะครับและเทคโนโลยีต่างๆนะครับ อย่าสิพากันหลงเชื่อหยังง่ายๆนะครับ คันรู้สึกว่าเอ๊ะขึ้นมามันแม่นอยู่บ่น้อมันบ่น่าเป็นเนี่ย ให้คิดไว้โลดนะครับว่าอาจสิเป็น เอ ไอ ก็ได้อย่าเพิ่งเชื่อ นะครับ ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่เป็นหยังของเราก็แล้วแต่นะครับคัน มีแบบลักษณะแบบนี้นี่ ครับโทรหาเลยนะครับโทรหาเพิ่นเลยนะครับ อย่าไปเชื่ออย่าไปเข้าใจว่าเป็นพ่อเป็นแม่นะ นะครับเพราะว่าสมัยสมัยนี้ อืมเลียนแบบเสียงก็ได้นะครับคันมันแฮกเข้า โทรศัพท์เราแล้วมันก็ดักเสียงเราแม่นบ่ ดักเสียงเราแล้วก็มาดัดแปลงเป็นเสียงพ่ออ่า หรือว่าสิมาตั๋วว่าเออ ตอนนี้ พ่อลำบากแม่ลำบากเสียงมันก็เลยเปลี่ยนบ่คือที่เคยได้ยินนะ เป็นจั่งซั้นก็มีเดะนะครับเห็นบ่ ซุม เอ ไอ นี่มันเก่งอีหลีนะครับ ซุมเก่งเทคโนโลยีนี่มันหลอกคนน่ะมันหลอกอีหลี นะครับดังนั้นน่ะ ฝากเตือนไว้ซุคนนะครับ อันใดที่มันผิดปกติบ่น่าเป็นไปได้นี่อย่าฟ้าวเชื่อ นะครับ เขามาเล่นโซเชียลเขามาเบิ่ง Facebook หยังนี่ก็ต้องตามให้ทันคือกันครับ ตามให้ทันโลกโซเชียลสมัยนี้อันตรายอีหลี นะครับก็ ฝากไว้ซุคนนะครับ ฝากไว้ซุคนอย่าหลงเชื่อหยังง่ายๆนะครับอีหล่าบ่มีทางสิให้เลขให้หยังที่แบบ เป็นการชักชวนนะส่วนหลายอีหล่าสิแบบเผลอหลุดปากไปเท่านั้นนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ไว้เท่านี้ครับ